ได้ใช่ไหมลูก นั่งตรงไหนดี
ขอบคุณครับ อาฮ่าสวัสดีครับทุกๆคนกลับมาพบกันอีกแล้วครับ ผมเสจากช่อง โฟร์ ว้าว ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเทวราชกุญชร มีร้านอาหารลับอยู่ใกล้ๆวัดนี้แหละครับ ส่วนตอนนี้เข้าวัดมาแล้วก็ไปไหว้พระกันสักนิดหนึ่ง เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ วัดเทวราชกุญชรนี้ถือเป็นวัดที่สวยวัดหนึ่งเลย และก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ไหว้สักการะอยู่มากมาย เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเรา จากหน้าวัดไปตามทางต่อได้เลยครับ ตรงเข้าไปที่ลานจอดรถได้เลย ตรงนี้คือลานจอดรถนะครับ ส่วนข้างหน้าที่เห็นอยู่นี้จริงๆแล้วมีเทพทันใจอยู่ ข้างหลังป้ายนี้เลยครับ ปกติคนก็จะมาขอเทพทันใจกันเยอะ ส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้คือพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ทางขวามือ และข้างหน้านี้คือรูปปั้นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ไปกันต่อครับ ออกจากพิพิธภัณฑ์ เดินไปทางซ้ายมือ ก็คือเดินวนรูปตัวยูนั่นแหละครับ แล้วเลี้ยวซ้ายร้านจะอยู่ด้านหลังของพิพิธภัณฑ์ ด้านหน้านี่คือพิพิธภัณฑ์นะครับ เดินตรงมาแล้วจะเจอซอยเล็กๆ เห็นป้ายร้านก็เลี้ยวเข้าไปได้เลย เดินตรงเข้าไปเรื่อยๆ ร้านจะอยู่สุดทาง ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นร้านริมน้ำสวยๆ บรรยากาศดีๆ ถึงแล้วครับ สวัสดีครับ ร้านขายหลายอย่างนะครับ ไม่ใช่มีแต่ก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่งก็มี ผมเอาก๋วยเตี๋ยวต้มยำพิเศษกินนี่แล้วกันครับ ชามหนึ่ง
เส้น
มีเส้นอะไรบ้างครับ
มีเส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่มาม่าวุ้นเส้น
อ่าเส้นหมี่ดีกว่าครับ
เส้นหมี่ขาวนะคะหมี่ขาวบะหมี่ก็มีค่ะ
ครับผมหมี่ขาว เอาเส้นหมี่ดีกว่าครับ
เส้นหมี่นะคะพิเศษนะคะค่ะรอสักครู่ค่ะ
กินนี่ครับ แล้วก็ เกี๊ยวทอดหมูเด้ง
ค่ะ
กินนี่ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ รอสักครู่ค่ะ เกี๊ยวทอดหมูเด้งหนึ่ง เส้นหมี่ขาวต้มยำนะคะ
ครับผม เครื่องที่เห็นอยู่นี่คือเครื่องปรุงต้มยำ สูตรโบราณของทางร้าน อันนี้คืออะไรเหรอครับ
กุ้งค่ะ กุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งไม่ได้ใส่สี
ใส่ในต้มยำเหรอครับ
ค่ะ ใส่ในต้มยำค่ะ ก๋วยเตี๋ยวโบราณอะ
ดูวิธีทำกันสักหน่อย ตอนทำ วิธีทำก็จะแตกต่างจากสมัยนี้อยู่บ้าง หมูนี่อร่อยมาก ที่ร้านทำเอง เป็นเหมือนหมูแดงหมูย่าง แต่ไม่ได้ใส่สี ส่วนน้ำต้มยำนี่เขาปรุงกันชามต่อชาม
ค่ะ ได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ได้แล้วใช่ไหมลูก
วิธีการคือปรุงรสใส่หม้อแยก ใส่เครื่องทุกอย่าง แล้วจึงค่อยไปเทใส่ชาม นอกจากก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ค่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวอย่างอื่นอีกไหมครับ นอกจากก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้ว
เตี๋ยวต้มยำโบราณค่ะ
อันนี้คือของผมเหรอครับ
คะ
นี่คือของผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ นั่งตรงไหนดีเอ่ย
ขอนั่งตรง
โต๊ะสองก็ว่างเลยนะคะ
ตรงริมตรงนั้นนะครับ
น้ำอะค่ะ
ครับผม
นั่งริมน้ำ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ วิวริมน้ำเงียบสงบมาก ทำให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วใจสบาย เป็นร้านที่บรรยากาศดีมากๆ ร้านมีพื้นที่ไว้รองรับเยอะ นอกจากด้านนอกแล้วด้านในยังมีห้องแอร์อีกด้วย บรรยากาศดีมากๆ ชอบมากเลย มาดูก๋วยเตี๋ยวกันบ้าง เครื่องจัดมาหนักๆแน่นๆ ชามนี้พิเศษ สี่สิบบาท ถูกมากๆ ร้านนี้เด่นหมู ทั้งหมูชิ้น หมูสับ หมูเด้ง รสชาติดีสุดๆ อร่อยทัชใจเลยชาดำเย็นกินไปปืดแรก ความหอมนำมาก่อน แต่รสชาติหวานไม่มาก ผมว่าดีนะ หอมๆและหวานไม่ต้องเยอะ เริ่มกินกันเลย ลูกชิ้นปลาออกธรรมดา รสชาติโอเคอยู่ เคี้ยวสนุกเด้งๆ หือกล้วยก็เหมือนกัน ส่วนหมูเด้งนั้นให้มาชิ้นใหญ่ๆ รสชาติดี หมูชิ้นนี่ก็รสชาติดีอร่อย ส่วนเส้นนี่ให้มาเยอะ น้ำซุปรสชาติหวานๆเปรี้ยวๆ แต่แบบกลมกล่อม ไม่เปรี้ยวแหลมๆเหมือนทั่วไป เกี๊ยวหมูเด้ง ทอดมากรอบ หมูเด้งหนุบๆ จิ้มกับน้ำจิ้มอร่อยดี
คุณป้าครับไอ้ที่แบบใส่กุ้งอย่างนี้มันเป็นสูตรของจังหวัดอะไรอะครับ
สูตรโบราณค่ะ
มันเป็นโบราณแต่
ใช่เป็นสูตรโบราณเพราะว่า
ก็คือ
สูตรของโบราณของที่บ้านเนี่ยแหละค่ะที่บ้านนี่เวลาเวลาคุณย่าทำอะไรทำให้ทานก็จะทำแบบนี้แหละค่ะ
อ๋อก็คือสูตรจากคุณย่าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
สูตรนี้ก็ต้องหลายสิบปีเลยครับ
ใช่ค่ะ แต่แต่ก่อนกุ้งอ่ะเขาจะเป็นกุ้งสีแดงๆไงคะ
อืม
แต่เราสีแดงมันเป็นกุ้งใส่สี ก็เลยเปลี่ยนใช้กุ้งขาวแทน
อัน มันเป็นเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใส่สี
ค่ะไม่ได้ใส่สีค่ะกุ้งแห้งเหมือนกันแต่ไม่ได้ใส่สี
นอกจากก๋วยเตี๋ยวก็มีข้าวขายใช่ไหมครับ
มีอาหารมีอาหารตามสั่ง ข้าวซอยผัดไทยค่ะ
ข้าวซอยนี่ก็มีทุกวัน
มีทุกวันค่ะข้าวซอยผัดไทยมีทุกวันอาหารตามสั่งมีทุกวันหมูกรอบ
อืม ไม่ได้ว่ามีเมนูไหนพิเศษเฉพาะบางวันไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะเพราะรายการเมนูข้างหน้าเนี่ยคืออะไรข้าวผัดปลาเค็มมาม่าผัด
อืม
ขี้เมาอันนั้นคือเมนูเพิ่มเติมแล้ว
อ๋อเพิ่มจากไอ้ที่มี
ที่ในเมนูเมนูที่มีอยู่
ในกระดาษ อืม
ส่วนมากก็จะมีแค่นี้ค่ะ ถ้าเนี่ยเดี๋ยว ธรรมดาเที่ยงนักนักศึกษาจะเยอะ
อ๋อส่วนใหญ่คือลูกค้าจะเป็นนักศึกษาเหรอครับ
ค่ะ นักศึกษาแล้วก็พวกคนทำงานข้าราชการนะคะ
อ๋อเพิ่งเปิดมาปีกว่า
ปีกว่าๆค่ะ
ๆอันนี้ก็คือเป็นบ้านเราเองเลย
ค่ะบ้านเราเองพอดีเป็นบ้านบ้าน เองแล้วก็ได้ทำเลดีด้วยก็เลย
อ่าอยู่ริมน้ำนะครับ
ทำเลดีน่าจะทำค้าขายก็เลยนั่นเพราะว่าเอ่อสมัยก่อนก็คุณย่าก็
อยู่ริมน้ำ
ค้าขายค่ะคุณย่าก็ขาย ขายไส้กรอกปลาแนมขายเอ่อข้าวตังเมี่ยงลาว
ครับ อ๋อ
ลูกค้าจะมีแม่แม่ค้าค่ะเขามารับ รับไปขาย
เป็นอาหารโบราณอยู่เหมือนกัน
ค่ะโบราณทำส่งตอนนี้หาทานยากเลยที่อร่อยอะไส้กรอกปลาแนม เพราะว่าคุณย่าย่างคุณย่าจะย่างเตากากมะพร้าว เด็กๆก็จะต้องเนี่ยเด็กๆก็ต้องไปเก็บกากมะพร้าวที่ตลาดให้ย่า
สูตรน้ำซุปอะไรนี่ก็ของ
ค่ะ
ดั้งเดิมเลย
ค่ะของดั้งเดิม ไม่ได้ใส่ชูรสนะคะก๋วยเตี๋ยวเราไม่ใส่ชูรส ใช้หวานจากกระดูก กระดูกหมู
คุณป้ารบกวนนิดนึงครับชื่อร้านชื่ออะไรอะครับ
อ๋ออิ่มอร่อย
ชื่อร้านอิ่มอร่อยนะร้านเปิดปิดวันไหนครับ
อ๋ออิ่มอร่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ๋อ
ร้านเปิดปิดวันไหนบ้างครับ
เสาร์อาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์
อ่าวันหยุดนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วแล้วเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดเก้าโมงปิดไม่แน่นอนบางทีหมดเร็วก็
อ๋อ อ๋อของหมดก็ปิดเร็ว
ใช่
ก็ประมาณสักบ่าย
บ่ายบ่ายสองโมง ก็บางทีก็หมด แล้วนั่นก็คือสามโมง
ๆอ่า ครับผมก็เปิดประมาณสักปีหนึ่งปีกว่าๆเพิ่งเปิดเป็นบ้านของตัวเราเอง
ใช่ เปิดเมื่อวันที่ วันที่สามมิถุนาปีที่แล้ว
อ๋อครับผมครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นี่คือหน้าตาของเกี๊ยวหมูเด้งกับน้ำจิ้มอร่อยๆ ชาน้ำเย็น สิบสอง บาท ยังมีเมนูอีกหลากหลายเมนู ผมว่าผัดไทยก็คงอร่อยมาก เพราะตอนกลับคนสั่งผัดไทยเยอะแยะเลย เมนูและราคาตามนี้ ร้านเปิดจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงเช้าถึง สามโมงเย็น แผนที่อยู่ด้านล่างกด สาม จุดเพิ่มเติม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ คลิปมาใหม่จะได้รู้ทันที สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม